คนไข้บอกว่ามีอาการปวดตรงตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ปวดกลางคืน แล้วบางครั้งมันจะมีการล็อก แต่ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่มีการล็อกนะ แล้วก็กดจะเจ็บตรงนี้นิดเดียวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันมีหลายระยะนะของนิ้วล็อกเนี่ย บางคนเป็นแค่อักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็น แต่บางคนเนี่ยเป็นนานเสร็จแล้วปลอกหุ้มเอ็นมันหนามันเลยทำให้เกิดการล็อกของนิ้วเกิดขึ้นนะครับนะ อันนี้เรามาดูตรวจอัลตราซาวด์ดูนิดนึงนะ อักเสบอยู่นิดเดียวนะ ตรงนี้นะ นี่มันเป็นปลอกหุ้มเอ็นอักเสบตรงนี้นิดเดียวนะจ๊ะ นี่นะฮะเท่าที่ดูเนี่ยนะ ตอนนี้มันมีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นตรงนี้นิดนึงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาให้นิดนึงเนาะเราจะตัดปลอกหุ้มเอ็นนิดนึงนะไม่ต้องกลัวเนาะกลัว นี่นะฮะเราตัดตอนนี้เราตัดละเนี่ยเห็นไหมเอาเข็มใหญ่เข้าไปตัดตรงที่เป็นเป็นพังผืดตรงนี้นะฮะ โอเคมีล็อกอยู่ไหมแล้วแบบเดิมยังล็อกอยู่ก่อน
ค่อยโลกเจ้า
ดีแล้วเนาะ
ดีแล้วเจ้าแต่มันยังชาอยู่นิด
โอเคเดี๋ยวนะ มันจะชาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงเนอะ